เวดหมายเลขสองมาดูมาดูแข่งม้านะคะกับคุณจรตอนนี้ป้าลงลงมาแข่งหมายเลขสองเล่นหมายเลขสองค่ะกำลังมาน น,นี่นี่ตัวนี้หมายเลขสุดนี่ค่ะหมายเลขสองของบ้านนี่นี่ไปแล้วกำลังบอมปับของไปยนจนหมายเลขเจ็ดไปละก็เดี๋ยวจะได้เวลาแข่งจะไปดูแค่นี้นะคะ